ผู้ใดเคยเป็นแบบนี้บ่ เว้าว่าใกล้สิฮอดวันเกิดแล้ว ถ้าฮอดวันเกิดนี่ จะต้องมีแนวเป็นแนวเจ็บ ผู้ใดเคยคิดแบบนี้ เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เว้ามา พี่รินก็เคยเป็น พอได้ยินว่าใกล้สิฮอดวันเกิด เดี๋ยวก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หรืออาจสิดวงซวย หรืออาจสิดวงตก หรือถ้าใกล้เบญจเพสสิต้องมีแนวเป็น ผู้ใดเคยเป็นแบบนี้บ่ พี่รินเคยเป็นค่ะ แล้วก็เจ็บดู๋ เจ็บหลาย อดีตเด้อ และถ้าเฮาใช้แบบนี้ เว้าแบบนี้ บ่พอ แล้วเฮาเว้ากับลูกเฮาอีก แปลว่าเจ้ากำลังปล่อยพลังงานลบ เจ้ากำลังปล่อยความเชื่อลบๆ เพราะฉะนั้นเด้อพี่น้อง ขอบอกว่าให้เปลี่ยนซะ เพราะว่าพี่รินเปลี่ยนแล้ว ดีขึ้นหลายหลาย มีแต่แนวดีๆ ขึ้นมา เกิดขึ้นกับพี่รินนะคะ พอเฮาเปลี่ยนความเชื่อของเฮา เซาเว้าถึง ขอโทษ ยกเลิกไปซะ ความเชื่อผิดๆ มันเป็นการแช่งเจ้าของ ฮู้บ่ เพราะฉะนั้นเด้อค่ะทุกคนจ๋า พี่รินด้วยความหวังดีเด้อ พี่รินหวังดี อยากสิบอกว่าให้เปลี่ยนความเชื่อใหม่ เว้ากับเจ้าของใหม่ ยกเลิกอดีตที่เคยเชื่อผิดๆ แล้วก็เว้าว่าต่อไปนี้นะ ขออนุญาตให้เจ้าของได้เจอแต่สิ่งดีๆ พอสิถึงวันเกิด อู้ย วันเกิดนี่ล่ะ เฮาสิได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ วันเกิดเฮานี่ล่ะ เฮาสิได้รับปาฏิหาริย์ เฮาสิได้รับของขวัญ เพราะเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้านับถือ บ่ว่าสิเป็นพ่อปู่พญานาค แม่ย่าพญานาค หรือท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านสิประทานพร เจ้าเคารพผู้ใด เจ้านับถือผู้ใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด หรือหลวงพ่อโสธร หรือว่าหลวงพ่อพระไสย เพิ่นสิอวยพรเฮา อุ๊ย ใกล้ฮอดวันเกิดแล้ว สิได้รับของดี สิได้รับความโชคดี ไปไสมาไสก็มีแต่ความโชคดี เดินทางไปไสก็มีแต่ปลอดภัย เว้าทุกมื้อ เว้ากับเจ้าของทุกมื้อ แล้วเฮาสิได้รับแต่สิ่งดีๆ พี่รินน่ะ ซุมื้อนี้นะ โอ้ย โชคดีคัก ได้รับแต่สิ่งดีๆ พอฮอดวันเกิดก็มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา มีแต่ข่าวดี แล้วอีกอย่างหนึ่ง พี่รินดึงดูดการถืกลอตเตอรี่ได้ ย้อนว่าเฮาอวยพรเจ้าของ อวยพรดู๋ๆ อวยพรทุกมื้อ ตื่นเช้ามาก็ขอบคุณร่างกาย ตื่นเช้ามาขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจ ขอบคุณตาของเฮาเด้อ ที่ตาของเฮางามคัก มองเห็นชัดเจน แล้วตาของเจ้าก็สิเปล่งประกายเงางาม มองเห็นชัดเจน ขอบคุณเด้อใบหน้าของเฮาที่สวยงาม ยิ้มได้อย่างมีเสน่ห์ ขอบคุณเด้อรอยยิ้มของเฮาที่สร้างความสดชื่นนี้ ยิ้มบ่อยๆ ยิ้มดู๋ๆ อวยพรเจ้าของดู๋ๆ ขอบคุณเด้อเงินทองที่ไหลมาเทมา อยากได้หยังก็ขอบคุณสิ่งนั้นหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลองไปฝึกเบิ่ง ลองไปโปรแกรมจิตเบิ่ง ลองเปลี่ยนความเชื่อใหม่ๆ ถ้าเจ้าบ่อยากทำร้ายผู้ใด เจ้าก็อวยพรเขานะ อย่าไปปล่อยความเชื่อผิดๆ เปลี่ยนใหม่ หันมาเว้าความเชื่อดีๆ ใส่พลังงานความเชื่อดีๆ ให้กับเจ้าของ โอเคบ่พี่น้อง เด้อ ด้วยความปรารถนาดีจากพี่รินนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ ช่อง TikTok ของพี่รินนะคะ แล้วก็ช่องวารินนะคะ วาริน 889 นะคะ และช่อง Facebook นะคะ วารินผู้มั่งคั่งเหลือเฟือจ้า